สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆของครูโอทุกคนเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่กันในหน่วยของข้าวมหัศจรรย์นะคะ ในวันพุธนี้หัวข้อที่จะมาเรียนรู้กันก็คือรูปร่างลักษณะของเมล็ดข้าวสารค่ะ ขั้นตอนการทำนานะคะ ง่ายๆเลยขั้นแรกก็คือ การไถนาค่ะ ในสมัยก่อนเราจะใช้ควายนะคะ แต่สมัยนี้เราก็มีเครื่องนะคะนั่นก็คือรถนะคะ ต่อไปค่ะ ก็คือการดำนาค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นเครื่องปลูกข้าวก็ยังมีเลยนะคะเด็กๆถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะใช้ เลี้ยงเท่านั้นเลยค่ะ ขั้นสุดท้ายก็คือรอการเก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะ รูปร่าง ของเมล็ดข้าวสารนะคะเด็กๆเมล็ดข้าวที่เอาเปลือกออกแล้วนะคะ มีเมล็ดเรียว มีหลายสีนะคะ ซึ่งแยกแต่ละสายพันธุ์ออกไปนะคะ เช่น สีขาว สีดำ สีน้ำตาล สี เป็นต้น เดี๋ยวครูมีตัวอย่างข้าวแต่ละสีให้ดูนะคะเด็ก ข้าวชนิดแรกก็คือสีขาว เช่น ข้าวหอมมะลิค่ะ จะมีกลิ่นหอมแล้วก็นิ่มนะคะ ข้าวสีแดงก็คือข้าวกล้องค่ะ ข้าวสีดำก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะเด็กๆ การบ้านวันนี้นะคะ นอกจากต้นข้าวที่เราปลูกกว่ามันจะออกมานะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามันจะมีเจ้าแมลงต่างๆ มาคอยกัดกินข้าวด้วยนะคะ วันนี้ครูโอเลยอยากให้เด็กๆมาพับเจ้าหนอนกระดาษโปสเตอร์กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ หนอนน้อย เด็กๆเตรียมกระดาษนะคะ จัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ส่วนตานี่จะใช้ปากกาเมจิกแล้วตัดกระดาษเป็นรูปกลมๆเหมือนตัวอย่างก็ได้นะคะ ครึ่งกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วรีดด้วยนะคะ ทุกขั้นตอนต้องรีด รีดให้เป็นแนวกระดาษนะคะ กันแล้วให้มาชนกันนะคะ จากนั้นเลือกด้านหนึ่งด้าน เราจะมาทำหัวของเจ้าหนอนกันนะคะ นี่ค่ะ ต้องรีดทุก ขั้นตอนเลยนะคะ ได้แถวที่1แล้วนะคะ ต่อไป นะคะ พับเข้ามาตามเส้นปะเลยนะคะ เราเก่งแล้วเราไม่ใช้เส้นปะ ระยะเอาก็ได้นะคะ พับให้ พับขึ้นมา เหลื่อมกันแบบนี้นะคะ ให้มันซ้อนกันขึ้นมา ซ้อนแล้ว จากนั้นนะคะเราก็ พับเข้ามาหากัน นะคะ มาทำส่วนที่เป็นก้นของหนอนนะคะ ต่อไปนะคะ ช่วงตัวนี้สำคัญมาก เราจะต้องค่อยๆดึงออกนะคะกางออกเล็กน้อย ค่อยๆดึงนะคะ เพราะถ้าดึงแรงขั้นตอนนี้เจ้าหนอน นะคะเด็กๆเสร็จแล้วเราก็นำตาที่เราเตรียมไว้มาติด หรือใครไม่อยากตัดมัน ยากไป เด็กๆก็ใช้สีระบายเป็นลายของหนอนแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็นำหนอนของเรา เราพับเก่งแล้ว อาจจะพับหลายๆตัว เราไปหากิ่งไม้แห้งนะคะเด็กๆ แล้วก็เอาเจ้าหนอนน้อยไปเกาะ เสมือนว่า เจ้าหนอนน้อยได้กินใบไม้ของเรา ได้กินต้นข้าวของเราหมดแล้ว เหลือแต่กิ่งไม้เท่านั้นเองค่ะเด็กๆ สำหรับการบ้านวันนี้ อยากให้คุณพ่อคุณแม่และก็เด็กๆร่วมทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ และส่งคลิปวิดีโอแล้วก็หนอนน้อยมาให้ครูโอได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย